สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการผนึกกำลังที่เอ่อน่าสนใจมากครับ มาจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจไทยเรานี่เอง โครงการชื่อ K M and I M ภาคีผีตาโขนครับ ชื่ออาจจะฟังดูแปลกนิดหน่อย แต่ว่า K M and I M นี้ก็คือ Knowledge Management กับ Innovation Management นะครับ การจัดการความรู้และนวัตกรรม โครงการนี้เป็นการจับมือกันของการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภครับ ทั้งหมด สี่ สาขาในจังหวัดเลย มีสาขาเลย วังสะพุง เชียงคาน แล้วก็ด่านซ้ายครับ
ค่ะ ก็คือรวมพลังกันเลยนะคะ
ใช่ครับ รวมพลังบุคลากรเป็นร้อยคนเลย เป้าหมายก็คือสร้างนวัตกรรมที่ใช้ได้จริง ช่วยลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เอ่อทำให้องค์กรยั่งยืนขึ้นครับ
อืม ซึ่งการสร้างเครือข่ายแบบนี้ข้างในองค์กรเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะองค์กรใหญ่ ๆ ที่มีสาขาเยอะ ๆ แบบกปภเนี่ยค่ะ การที่ทำให้คนจากต่างสาขามาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ย มันเปิดโอกาสเยอะมากเลยนะ
ครับ แล้วเขาทำยังไงให้คนเป็นร้อยจากสี่ที่มาทำงานด้วยกันได้ล่ะครับ มันมีแบบว่ากระบวนการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เท่าที่ดูข้อมูลนะคะ หัวใจสำคัญก็น่าจะอยู่ที่การสร้างพื้นที่กลางอะค่ะ ให้เขาได้มาเจอกันทำงานร่วมกัน อาจจะเป็นพวกเวิร์กช็อปหรืออาจจะมีเอ่อแพลตฟอร์มออนไลน์ให้คุยกันแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ คือมันไม่ใช่แค่สั่งจากข้างบนลงมาเฉยๆนะคะ แต่เป็นการพยายามสร้างวัฒนธรรม สร้างบรรยากาศให้คนกล้าคิด กล้าทำกล้าแชร์กันจริง ๆ
อ๋อ ครับครับ ฟังดูดีเลย แล้วผลลัพธ์ล่ะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นรูปธรรมนี่มีอะไรที่เด่นๆบ้างครับ เห็นว่าได้ตั้ง สิบสอง โครงการนวัตกรรมแน่
ใช่ค่ะ สิบสอง โครงการเลย มีอันที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างโครงการไฟฟ้าฟรีระบบ Siphon System นะคะ
Siphon System ไฟฟ้าฟรี เอ่อ มันทำงานยังไงเหรอครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ค่ะ คือมันใช้หลักการวิทยาศาสตร์พื้นฐานมาก ๆ เลยค่ะ ก็น้ำในท่อส่งของการประปาเนี่ยมันมีแรงดันตามธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มีแรงดันอยู่แล้ว เขาก็เอาแรงดันน้ำเนี่ยไปหมุนกังหันเล็ก ๆ เพื่อปั่นไฟใช้เอง ในจุดที่อาจจะต้องการไฟไม่มาก เช่นพวกสถานีจ่ายน้ำย่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ก็เลยกลายเป็นว่าผลิตไฟฟ้าได้ฟรี ๆ เลยไงคะ ลดค่าไฟไปได้เลย โดยใช้สิ่งที่เขามีอยู่แล้วให้คุ้มค่าที่สุด
โห สุดยอดเลยครับ เป็นไอเดียที่ดีมาก แล้วอีกอันล่ะครับ ที่ชื่อมิเตอร์ออนไลน์ อันนี้เป็นยังไงครับ
มิเตอร์ออนไลน์ อันนี้ก็เป็นการยกระดับบริการเลยค่ะ คือกปภจะสามารถเอ่อควบคุมการเปิดปิดน้ำหรือว่าดูสถานะมิเตอร์ได้จากส่วนกลางเลย ผ่านระบบออนไลน์
อ๋อ ไม่ต้องส่งคนไปดูหน้างาน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องทุกครั้งทำให้จัดการน้ำได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าเป็นพื้นที่ไกลๆ
วัดปริมาณการไหลของน้ำ
หรือมีเหตุฉุกเฉินอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ได้เริ่มยัง วัดปริมาณการไหลของน้ำ
อืม ฟังดูแล้วโครงการที่ได้มานี่ก็หลากหลายดีนะครับ
ผ่านระบบซิส B
มีทั้งลดต้นทุนพลังงานแล้วก็ปรับปรุงบริการให้ดีขึ้นด้วย
เข้าสู่ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต
ถูกต้องค่ะแต่ว่านะคะสิ่งที่เอ่ออาจจะน่าสนใจยิ่งกว่าตัวโครงการย่อยๆพวกนั้นอีกนะคะ
สามารถเช็คเรียลไทม์ได้ เช็คการใช้ชั่วโมงประจำวันได้
เต่าแล้วครับ หมายความว่ายังไงครับ
คือจุดที่มันน่าทึ่งจริง
ทุกชั่วโมงและเช็ค
ๆ นะคะอาจจะเป็นตัวกระบวนการที่ทั้งสี่
สามสิบวันได้และสิบสองเดือน
สาขามาร่วมมือกันนี่แหละค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวความร่วมมือเนี่ยมันกลายเป็นนวัตกรรมเชิงโครงสร้างการทำงานขึ้นมาเองเลย
เมื่อมีน้ำ ไหลไม่หยุดหรือไหลผิดปกติสามารถสั่งปิดเปิดได้
นวัตกรรมเชิงโครงสร้าง
ใช่ค่ะ คือมันเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานแบบเดิมๆ
เข้าเมนู
ที่ต่างคนต่างทำมาการสร้างเครือข่าย มีการแชร์ความรู้แชร์ข้อมูลข้ามสาขากันจริง
ใช้ smart valve ในการควบคุม
ๆจังๆ
ตอนนี้
การที่เขาสร้าง
สภาวะ เปิด
ระบบนิเวศของความร่วมมือแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ย
ถ้าต้องการปิดก็คลิกปิด
อันเนี้ยน่าจะเป็นนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดของเขาเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่ผลลัพธ์แต่คือวิธีที่ทำให้เกิดผลลัพธ์นั่นเองที่เป็นเรื่องใหญ่
เมื่อวาล์วปิดสุด น้ำก็หยุดไหล
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วพอเกิดการทำงานร่วมกันแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
น้ำก็
ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก
real time ก็คือศูนย์คิว
ผลกระทบมันส่งไปถึงไหนอีกบ้างครับ นอกเหนือจากเรื่อง
เมื่อซ่อม
ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ
แซมแล้วหรือตรวจสอบแล้วไม่มีน้ำรั่วภายในก็สามารถกดเปิดได้
โอ้ยไปไกลกว่านั้นเยอะค่ะ มันลงไปถึงระดับคนเลย พนักงานก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะ
ตัวนี้เป็นระบบ Zigbee วิ่งผ่าน Wi-Fi แล้วก็ปิดเปิด
ได้เรียนรู้จากเพื่อนต่างสาขา แล้วก็เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรใหม่ๆ
ได้ทุกที่
ที่แบบว่าเปิดกว้างมากขึ้น
ที่ มีโทรศัพท์อยู่
กล้าลองอะไรใหม่ๆ
ครับ
แล้วสุดท้ายผลประโยชน์มันก็ตกที่ประชาชนผู้ใช้น้ำนั่นแหละค่ะ
โอเค
ที่จะได้บริการที่ดีขึ้น รวดเร็วขึ้น ซึ่งมันก็ตรงกับวิสัยทัศน์ของกปภเลยนะคะ ที่ว่าคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างนวัตกรรมนำพาองค์กรสู่ความยั่งยืน
ครับ ชัดเจนเลยเป็นการยืนยันเลยว่า พลังของความร่วมมือเนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง
บทเรียนสำคัญจากเคสภาคีผีตาโขนนี่ก็คือเรื่องนี้ละค่ะ ศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ในการทำงานร่วมกันภายในองค์กรเนี่ย มันมหาศาลมาก พอเราทลายกำแพงไม่ว่าจะเป็นกำแพงความคิด หรือกำแพงจริง ๆ ระหว่างหน่วยงานเนี่ย มันปลดปล่อยพลังออกมาได้เยอะมาก แบบที่อาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าโมเดลภาคีแบบนี้ การสร้างเครือข่ายข้ามสาขา ข้ามหน่วยงานแบบที่กปภทำเนี่ยมันจะเอาไปปรับใช้กับองค์กรใหญ่ ๆ อื่น ๆ ได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเอ่อภาครัฐด้วยกันเอง หรือภาคเอกชน หรือแม้แต่ในภาคส่วนอื่น ๆ เพื่อไปปลดล็อกศักยภาพที่อาจจะยังซ่อนอยู่ ให้เกิดนวัตกรรม เกิดการพัฒนาในวงกว้างขึ้นไปอีก ก็นับว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจ ทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อดูนะครับ